กรี๊ดเจมส์จิรายุ กระทบไหล่สองซุปตาดัง เฟรมลูกรักพระเจ้าชัดๆ เรียกได้ว่าห้างแตกกันไปเลยเมื่อเหล่าซุปตาแถวหน้าของเมืองไทยตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก ในงาน ไอคอนสยาม The Five Anniversary of the Icon Unrivaled ไม่ว่าจะเป็นพีพีกฤษฏ์ บิวกิ้น พุทธิพงษ์ เจมส์จิรายุ นนกุลชานนท์ ไบรท์เพียรพงศ์ บลูพงษ์ธิวัฒน์ ใบปอทิติยา เจสซี่กิรณา และวีนาประวีนา แต่ที่เป็นดาวเด่นเรียกเสียงกรี๊ดสนั่น จะเห็นเป็นสองซุปตาดังระดับเอเชีย อย่างอีจุนโฮ หรือจุนโฮ 2PM และมาร์คต้วน หรือมาร์คก็อตเซเว่นที่เดินทางมาร่วมในงานครั้งนี้ด้วย โดยเฉพาะเฟรมภาพ มาร์ค เจมส์จิรายุ อีจุนโฮ ต่างเป็นกระแสฮือฮามากๆในโลกออนไลน์ แฟนคลับแตกตื่นตกตะลึงความหล่อคูณ 3 กินกันไม่ลงเลย